ไอ้เหี้ยมันเห็นแหละไอ้สัตว์
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างหมดละอยู่ในบ้านเต็มเลย
รวมรวมก่อนรวมก่อนรวมก่อน
แล้วก็ชนหัวน่ะ
ระวังคนมาตายระวัง
ก่อนไอ้ฟูดรถไอ้ฟูด
ไปไกลไม่ได้รอได้ ขับผมขับ
ไอ้ยาอยู่ไหนยะมีรถไปยัง
เฮ้ยฟังดีๆตอนนี้มันรวมอยู่ในบ้านไม่ได้เยอะแต่คนในวอลเราสมมติถ้ามาหมดยังไง
มาหมดได้หมด
ฟูดเลยฟูดเลยฟูดจอด
เดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนรถให้
จอดไม่ต้องไม่ต้องฟูดจอดจอดจอดกลับมา
พี่ จี ที โอ ใครอยู่ในบ้านมันอ่ะ
โจของพี่ลีเนี่ยที่ทำหลุดไปอ่ะพี่ลี
ในบ้านมันไม่เยอะมากมึงมารวมหน้าบ้าน
มันไม่เยอะเข้าไปง่ายใครเห็น
มารวมหน้าบ้านเวทเลยเร็ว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 
มันเข้า
มารีมาใครไม่มีที่อะไรมาบ้านเวทอายะมีรถไปยัง
เข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้านะ
เข้าถอยมา
อย่าเพิ่งเข้านะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน หลบมึง ปีนตาม
พาพี่ไปพามึงต้องกลับมามึงต้องกลับมาไอ้ไอ้อะกลับมากลับมาข้างหลังข้างหลังข้างหลังฟุต รถขับมาตรงรถกูสี่ขับมาตรงรถกูสี่
อ่าพี่เอาตรงนะ
ไม่ต้องระเบิด
มันออกมาแล้ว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 
มันออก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 ต้องเล่นต้องเล่น
ขวาแตกบ้านขวาแตกบ้านขวาแตกก็
ทำดิทำดิ
มาให้หมดดิมาให้หมดดิเร็วเร็วเร็วจะไฟแล้วจะไฟแล้วมันออกมาวัดนะมันออกมาวัดนะ
มาหน้าบ้านมันเร็ว
ลากกูใกล้เอ่ยแล้ว
กำลังเอาตัวหลุดตัวนี้เพื่อนลากเยอะเพื่อนลากเยอะด้วย
บ้านเมื่อตกไอ้ตัดบ้านเมื่อตก
เขาลากก็ลากไปเลยลากก็ลากไปเลย
มันตกคนนึงมันตกคนนึงเพื่อนตก
ไม่ได้ลากก็มาเล่น
ตกเยอะอยู่มันตกเยอะอยู่มันตกเยอะอยู่
ลงไฟคนนึงอ่ะไอ้เหี้ย
จะลงไหมต้องต้องมาเติม
ยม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 ลงลงรถลงลงแล้ว
เฮ้ยลงดิลงดิเพื่อนโดนไม่เห็นหรอลงดิช้าอีกแล้วเนี่ย
แต่ลงช้าประมาณดิไอ้เหี้ย
อ่าไปชุบเพื่อนด้วยยิงยิงกดมันไว้ก่อน
ผมเล่นปืนนะได้รถหลุดเล่นปืนนะ
ไม่รู้โง่ อย่าเล่นแยกกันดิ
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
ไหนน้องหมีบอกตรงไหน
อย่าเล่นแยกกันอย่าเล่นแยกกันหน้าบ้าน
อยู่ไหนกันหน้าบ้านไหน
พี่รีบมาพี่หวังเพื่อนออกวอเยอะชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วย ตายชุบเพื่อนด้วย
ที่มึงไหวกันไหมเนี่ยคนมีแค่เนี้ย เรียบร้อยออกวอเต็ม
ไปไหวไฟกืนอยู่ไฟกืนอยู่
ไปรีบไปรีบไปชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยฮิวบอกเพื่อนด้วย
รีบมารีบมา
ด้วยมันจะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ลากอยู่อยู่บนตึกสวยจัด
ตาย
เอ้ยเราคืนแล้วเราคืนแล้วศพออกด้วยชุบเพื่อนด้วยคาร่าเอาศพเพื่อนก่อนคาร่ามันจะเอาศพเพื่อนเราเข้าบ้าน
มึงคืนแล้วเอาศพมันออกไปเอาศพมันออกไปใครไม่ทำอะไรเข้ามากับกูชั้นสอง เข้ามาเอากู
ลีลาจังวะลีลาจังวะแกมึงอ่ะเฮียมึงลีลา
เข้ามาเข้ามาชั้นสองเข้ามา
จังวะ หวยเล่นโคตรน่าเบื่อเลยเฮียมึงลีลาของวะแก๊งหกหวยมึง
รีบมาดิรีบมาดิเอาระเบิดมาหน่อยเอา
หวยเล่นก็กากไอ้เฮียยังจะเล่นตัวอีกนะมึงเนี่ยไอ้สัตว์ฮะ
อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยสมนอนดิ
ไอ้เฮียแกงก็กากเสลอดีไลท์ไอ้สัตว์
ใครถือระเบิดอ่ะไปเอาบ้านมาระเบิดหน่อย
อย่าอย่าวิ่งข้ามศพเพื่อนนะชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เพื่อนมาหน่อย
เพื่อนเว้ย
เห็นไอ้โฟตายไหมล่ะเพื่อนหน่อย
ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยน้องชุบเพื่อนด้วยน้องด่วนเลยน้อง
อีโก้ไปถึงไหนวะไอ้ขี้อ่ะมึงชูเพื่อนบ้างดิมึงจะห่วงเรื่องกันไปถึงไหน
ระเบิดหน่อยเอ้ยตายตายตายเอาดันดันเข้าไปหน่อยเพื่อนมันตายมันจะเอาศพเพื่อนมึงเห็นป้ามันวิ่งออกมาลีเนี่ยตรงเนี้ยมาปิดหน่อย
เออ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 
กูถือศพไว้กลัวตำรวจฮาคิมีเล่นได้
ฮาคิด้วยคิวฮาคิราบ้านได้ไหมคิวคุณโดนตำรวจเยอะมาก
กลางได้กลางได้มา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 
เลยเหรอเซียนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยคาร่าอย่าให้มันปิดชุบมามาเล่นตรงกลางบอสมากลางกูกลางแล้วเอ้ยให้มันลีอย่าให้มันลีสวยฆ่ามันหน่อย
โอ้โหสวยสวยจัดเลย
กูกลางแล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย
แล้วมันชุบเอาดิ
ระเบิดระเบิดกูไม่มีกูอยู่ฟอร์
ไประเบิดบ้านใครมีระเบิด
ระเบิดไประเบิดไปเบนรีบระเบิดบ้านอยู่ในบ้านเพื่อนโดนในบ้าน
ระเบิดบ้าน รอให้มีระเบิดครับมาระเบิดบ้าน
เอาศพมากองเอาศพมากองกันโล่งๆเอาศพมากองโล่งๆกองโล่งๆมันเกิด
เพื่อนชุบ สวยดึงเพื่อน
ตายตายตายสวย
ส่วนส่วนหนึ่งเฝ้าศพส่วนหนึ่งเข้ามากับกู
เอาศพเอาศพเอามากองเอามากองกูกลางแล้ว
มามามากินมากินมา
วางแล้วผมวางแล้ว
ดูไอคิวด้วย
ไอ้ไอ้นี่วะมันระเบิดแล้วมาหน้าบ้านนี้มันจะระเบิดแล้วเตรียมเข้าบ้านน้องมาเตรียมเข้ามาเข้ามาเข้ามาเจ้าสอง
ไม่ต้องเอาศพต้องรีบเอาศพออกนะ
เอาศพออกมาเอาศพเพื่อนออกมาเร็วๆเอาศพเพื่อนออกมา
ไปไปสองสอง
เพื่อนหมดได้หมดได้หมดได้หมดเร็วเร็วเร็ว
ว่ามันเดี๋ยวจะหลังบ้านแล้วอ่ะ
เพื่อนออกไปหลังบ้านอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยได้เท่าไหนเอาเท่านั้นรีขึ้นมา
ขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
เวทน้อยจัดเฮียสงสัยหมดไฟ
ไปฟังกู
เวทอย่างน้อยอ่ะเฮีย
ศพกลับบ้านเอ็มเคเร็วเร็ว
สวย
หมดหาคิดจะหมดเร็ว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 พอได้แล้ว
ไอ้เฮียจินอนุบาลจัดไอ้ควยไม่ไหวแม่งแม่งแกงแผ่วจัด
ศพศพหน้าบ้านมันเต็มเลยมึงมาเอาดิ
ไม่ไม่ไม่
เฮียแม่งแผ่วจัดไอ้เฮีย
ไม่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 อุ้มอุ้มไปก่อนออกอุ้มไปก่อนถือศพถือศพ
กูไปเอาศพ
หารถขึ้นถือศพไปย้ามาศพ
ขึ้นรถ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 เดี๋ยวหาคีหมดขึ้นรถ
ยาขึ้นขึ้นยายามาขึ้นรถพี่ไอ้โบคติขาวยามา
กูมาบุกติขาวหายไปไหนอะ
ไอพี่ไปไก่ฟูดรับไอฟูดฟังกูฟูดรับพี่ลิศหน่อยฟูดรับพี่ลิศหน่อย
กูได้แล้ว
ต้องรอก่อน
ไม่ต้องแล้วกูได้แล้วไม่ต้องแล้ว
ของของของกูของกูห่อคนแรกเออของกู
คนแรกบอสมึงห่อคนแรก
ผมเลยสิบนาทีของผมอะ
ไม่มีห่อไหมใครมีห่อไหมมีห่อไหมห่อหมด
มาส่งมาส่งมาส่งมา
หายหมดแล้วหายหมดแล้วหายหมดแล้วเร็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 ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยู่กับพวกมึงใช่ไหมครับผม
มามาขึ้นไม่มีรถขึ้นมาไม่มีรถขึ้นมาไม่มีรถขึ้นมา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 
กูพาวนะฟูดฟูดฟูดกูจอดรถมึงทิ้งพาวเอ้ยฟูดฟูดโอ้ยยังฟูดโดนว่ะ
มาช่วยดิ
เย็นใจเย็นไปบ้าน
มาช่วยอยู่ฟูดเหินไปฟูดฟูดเหินไป
ใครใครใครไม่ถึงศพผมช่วยโคเพื่อนเราไปบ้านเลย
ไปบ้านเลยไปบ้านเลย
แล้วมันหล่นตัวหนึ่งเล่นดิเห็นปะเล่นดิเล่นดิเอาดูล็อกมือยิกสัตว์เพื่อน
ไอ้รู้ไปเอาศพที่มึงวางไว้ไอ้รู้
ผมผมอุ้มมาแล้วพี่นี้ผมอุ้มมา
เอาศพนั้นให้เพื่อนดิ บ้านเอาศพนั้นให้เพื่อน ไอ้ตัวนั้นมีรถประมูลอย่าให้มันกลับไปได้ไอ้ตัวนั้นมีรถประมูลอย่าให้มันกลับไปได้ มันขับรถประมูลอ่ะ ห่อเลยห่อเลย
ได้ห่อเลยมิกฟังกูห่อแล้วไปเขาโดดร่มลูกรักมึงเลยมิกไปเลย โคตรมึงกูจอดรถทิ้งไว้พาวนะใครจะขับป่ามาเลย
ห่อแล้วห่อแล้ว
ปกติจอดอยู่พาวนะ
แล้วผมโดนล็อกมือนะพี่ชายผมลงรถไม่ได้นะเอ้ยหลังบ้านมีพี่พี่ต้องเล่นนะเล่นไม่ได้
ไม่ได้ดิ แล้วเมื่อไหร่มือมึงจะหายล็อกอะ
ต้องไปต้องไปให้เพื่อน
อยู่ไหมเขาก็คือ
บอกในวอลพี่
พี่โบ๊ทอยู่ไหนไอ้สัตว์รถตำรวจไล่ว่ะสอง
เฮ้ยเพื่อนโดนล็อกมือปลดให้หน่อยได้ปะ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านได้ปะ
กลับบ้านกลับบ้าน
ไอ้เกมนะอย่าระดับระดับ
ตอนตอนนี้อยู่ร้านกลางนะตำรวจเยอะมาก
เออเกมไม่เป็นไรเกมไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่อย่าโทษกันเอง
คนโดนล็อกมือ
ไอ้เหี้ยไม่เห็นไม่ขบวนรถผมไปต่อหน้า
เอาใหม่เอาใหม่
ช่วยดิ
รถเป็นรถเป็นที่อะไรนะ
รถหมอรถหมอนะ